เราลงไปดีกว่า ไปไป ไปกันทุกคน ชึบ ไปไปไป เราต้องไปหาผู้รอดชีวิต เพื่อ เต็มๆเลย โอ้ ฉันยังไม่ตายหรอก โอ้ สวัสดีผู้รอดชีวิต นี่นายชื่ออะไรนะ โอ้ สวัสดี ฉันชื่อออดี้นะ ฉันชื่อออดี้ เราต้องรีบไปจากที่นี่แล้ว เดินมานี่ อ๋อ นายจะพูดว่าอะไร โอเค ฉันคิดว่าฉันพร้อมแล้ว ไปกันเลย ไปกัน ไปเร็วออดี้ เราต้องอยู่ด้วยกันนะ แต่ฉันคอยชนอุปสรรคให้นายเอง เพราะว่าตรงนี้จะทางโล่งแล้วตรงนี้ทางไม่โล่งนะ ต่อย ต่อยไม่เข้า เออ เออ พวกเรารอด เออ ออดี้เป็นไงบ้าง อู้ ไม่เป็นไร เราไปกันต่อเถอะ ไปไปไป